วันนี้ทาง Roblox ครับก็มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าของฟรีคราวนี้เนี่ยมาจากแบรนด์อย่าง Dave and Buster นะครับเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวข้องครับกับร้านตู้เกม arcade หลายคนที่เป็นสายตู้เกมเนี่ยน่าจะเข้าใจดีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับกับร้าน arcade ซึ่งวันนี้ครับมีนี่เลยเป็นเสื้อครับ Arcade Run Top เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับของตัว Dave and Buster นะครับ วิธีการได้ครับง่ายๆครับ เพียงแค่กดเข้าเล่นเกมนี้คุณผู้ชม กดไปเลยปึ๊บ หลังจากนั้นครับก็เข้าเกมนะครับ ซึ่งพอเข้าเกมมาแล้วนะครับ มันจะมีเหรียญตรานะครับ ขึ้นที่ด้านขวา อันนี้คือได้ไอเทมแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอไปต่อเนื่องจากว่าผมขออธิบายเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม ซึ่งในเกมนี้ครับมันเป็นเกมเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ Epic Mini Game คือเป็นเกมที่รวมมิตรมินิเกมให้เล่นครับ แล้วก็นี่มันจะมีตู้เกมอยู่ที่คุณเนี่ยสามารถกดได้นะครับตามฉาก แต่ว่าถ้าเราเล่นเกมเนี่ยครับต้องไปเล่นมินิเกมนะครับภายใน map นี้นะ ซึ่งใน map นี้มันก็จะมีเนี่ยครับซื้อของภายในเกมนะครับ เป็นพวกสัตว์งงสัตว์เลี้ยงของแต่งตัว ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ของฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ครับ ซื้อได้นะครับที่ตรงนี้เลย นี่ มันจะมี Robux Shop Premium Shop อันเนี้ยมันจะมีพวกไอเทมขายครับ เป็นแบบเนี่ย เสื้อผ้า เสื้อสูท ticket ชุดเกราะ ชุดไวกิ้ง ตู้เกมต่างๆ แล้วก็อันนี้ผมชอบมาก <laughs> Jump Ahead Size นะครับ หลายคนที่สนใจเนี่ยไปหาดูได้นะครับ ไอเทมเหล่านี้นะครับ อยู่ที่ ยู จี ซี ซื้อได้จริงนะครับ ใส่ได้จริงนะ ราคาก็กลางๆนะครับ ไม่ถือว่าแพงมาก ซึ่งนอกจากนี้ครับ ตัวเกมอย่าง Dave and Buster เนี่ย คือเขาจะมีของฟรีแจกเพิ่มนะครับ นี่ เป็นตัวนกเพนกวิน ใส่หูฟังแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ อันนี้คล้ายกับของ Limited Roblox เนี่ยนะ ซึ่งวิธีการที่จะเก็บต่อไปครับ คือคุณต้องทำการกดไลค์เกมนี้นะครับ ให้ถึงเป้านะ เนี่ย มันจะมีนี่อยู่เป็น Soda Drinking Hat แล้วก็ Penguin Shoulder นะครับ ตรงสองอันเนี้ยยังไม่มานะครับ คุณต้องกดไลค์ก่อน โดยเป้าหมายแรกครับคือ หนึ่งหมื่น เค หรือประมาณ หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับ เพื่อให้ตัวเกมเนี่ยเปิดนะครับด่าน Super Ball Dash Map ซึ่งพอเปิดปุ๊บเนี่ยเนี่ยครับ น่าจะเป็นด่านนี้มั้ง <laughs> ไม่ชัวร์เหมือนกัน คือจะสามารถเก็บตัวไอเทมเพนกวินได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีเป้าหมายใหม่เนี่ย มันจะเปิดด่าน Zombie Survival Map ให้ครับ เพื่อเก็บไอเทมชิ้นนี้ นั่นหมายความว่าคุณมาเล่นเกมนี้ปุ๊บเนี่ย อย่าลืมกดไลค์เกมนี้นะครับ นี่กดไลค์ด้วย เพื่อให้ตัวเกมเนี่ยครับทำการเปิดไอเทมฟรีต่อไปนะคุณผู้ชม เพราะถ้าไม่มีใครกดไลค์เนี่ยเขาก็ไม่แจกให้ครับ ต้องบอกอย่างนี้ <laughs> มันเป็นเอ่อการตลาดของการโปรโมทอีเวนต์เนี่ยนะคุณผู้ชมครับ จากทางทีมงานเขา อันนี้ก็ทำกันไม่ได้นะคุณผู้ชม ซึ่งคร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับ กับเกมอย่าง Dave and Buster นะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม